เอาละก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge นะครับ นี่เลย เราจะต้องมีอุปกรณ์ก็คือดาบนะครับ ก็คือเสกได้จาก MC Master นะครับ ก็คือเสริมพลังบวกให้หมดทุกอย่างนะครับผมห้ามกดตรงนี้นะ ระดับ Infinity ห้ามกดนะ แล้วก็เอาดาบเหล็กนะครับผมแล้วก็บวกให้หมดไอเต็ม5หมด หรือว่าเต็มสูงสุดเท่าไหร่ก็ตามนะครับผมแล้วก็กดหมดเลยโอเค ต่อมาก็คือ หมวกเหล็ก แล้วก็กดหมดถ้าผมจะท้าใครต่อนะ โอเค แล้วก็เกาะนะครับ เดี๋ยวไปชมมันใต้คลิปว่าผมจะท้าใครต่อนะครับผม เกาะแล้วก็ นี่เลยกางเกงทอง โอเค แล้วก็รองเท้าเพชร จากนั้น Golden Apple แบบไม่ enchant 16 ลูก แล้วก็แบบ enchant 2 ลูกนะครับผม 2 ลูกก็เหลือเฟือแล้วผมว่า โอเคนะครับผมก็ ผมว่ายา strength ด้วยจะดีสักขวดหนึ่ง แล้วก็เสริมพลังนะครับ พอสร้างเสร็จปุ๊บผมให้ยาหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือยานี้เลย ยามองตอนกลางคืนนะครับ เพื่อที่จะมองในนี้มันมืดนะครับผม ส่วนยานะครับผมเดี๋ยวผมให้อันหนึ่ง ตัวช่วยนะครับผมก็คือยานะครับ ให้เลือกได้แค่หนึ่งอย่างนะครับผม จะเลือกยาอะไรก็ได้ให้แค่หนึ่งขวดโอเค ถ้าผมท้าใครแล้วใครไม่ทำต่อก็มาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมท้า โอเค ถ้าผมท้าใครแล้วก็ช่วยไปบอกเขาด้วยโอเค ผมขอยาแข็งแกร่งแบบสดดีกว่าแบบนี้ก่อน แบบเดิม อันนี้โอเคได้มาแล้ว3 นาทีโอเคเราต้องใช้ให้ดีที่สุด โอเค เราจะมาดูกันว่าเราจะชนะหรือว่าแพ้นะครับ ของประมาณนี้ก็เกาะก็ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ว่าทำไมหมวกมันน้อยสุดวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมหมวกมันแค่2เองอะ ผมบวกตั้งเยอะนะ หรือว่าผมกดผิด โอเคไม่เป็นไร ก็บวกให้ได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็หลังจากนั้นก็ใส่เกราะกันเลย แล้วก็ยานี่อยู่นี่โอเค ก็ ถ้าก่อนจะไปดูก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมก็กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลย ปุ๊บว่าใครจะชนะครับผม เตรียมพร้อมครับ ก็ปรับเมาส์ก่อน ให้มันยิงเราไปเถอะเราไม่เป็นไรหรอก มั้งนะ มังกี้ลิงนะ ระเบิดดังตู้ม แล้วเราจะฟันมันถึงได้ไง ไม่เป็นไร โอเค โอเค อุ้ยดาบแรงว่ะ เฮ้ย บินบินบินชาวล็อก ชาวล็อก นี่ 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 โอเค ปรับเมาส์นิด มันจะตีง่ายกว่า นี่นี่นี่ โอเค อู้อู้อู้แรงแรงแรง กดแนวเป้ากดแนวเป้า โอเค อย่าสติง อย่าสติง อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ เพราะผมจะชนะหรือเปล่า โอเค ไปไหนแล้ว ไปไหนอีกแล้ว ไปไหน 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 มึงตาย มึงตายแน่ โอเค แต่ใจมันระเบิดอย่างเต็มที่ครับผมโดยการกิน Golden Apple เข้าไป โอเคนะครับว่าใครจะชนะได้กี่ตัวนะครับผมตอนนี้ก็อ้าวแล้วกูจะกินเล่นทำไม Golden Apple ไม่เป็นไรครับผม ต่อมานะครับก็ตัวที่
สองกันเลยโอเค ว่าใครจะฆ่าได้สูงสุดนะโอเค นี่เลย เพิ่มปุ๊บ ก็รอมันสักครู่หนึ่ง มา
โอเค มา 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 มานี่โอ้โห โหดว่ะโหดโหดว่ะโหดว่ะ โหดว่ะโหดว่ะ แต่ยังดีที่ก่อนเราโหด อะไรอะไรของแกอะไรของแกอะไรของแกตายตายตาย โอ้ไม่โหดมึงเอาอ่ะมึงเอาอ่ะ มึงเอากูก็เอา
เอาวะเอาดีเอาดี เอาดีนี่ตัวที่
สองแล้วนะครับผม ต่อมาตัวที่สามครับผม ปึ๊บ
โอเค อ่ะ จะตีนไม่ได้อ่ะ
เออช่างมัน กิน Golden Apple เพื่อเลย โอ้ย โหดนักเหรอ ได้ข่าวว่าโหดเหรอได้ข่าวว่าโหดเหรอ ได้ข่าวว่าโหดเหรอโหดโหด โหดกระโดดถีบเหรอได้ข่าวว่าโหดแล้วกระโดดถีบเหรอ โหดกระโดดถีบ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  โอเคตัวที่สาม ตัวที่สามก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วต่อมาก็ตัวที่สี่ครับผม ก็มันง่าย ง่ายดีเสกมาสองตัวเลย เนี่ย อีกตัวนึงอะ เนี่ยสองตัวเนี่ย นี่เป็นไง โอ้ นี่โหดครับผม <coughs> ก็เมื่อกี้ก็ตัวที่สามใช่ไหมครับผม นี่ก็ตัวที่สี่ครับจะฆ่าได้โอ้
โหบินผมคิดว่าไม่รอดแน่เลย โลภมากลาภจะหายเอา
นี่เป็นไง เอาทีละตัวให้ตาย ตายครับผมตาย ตายครับผมหนึ่ง ตายครับผมตายครับผม ยังไงครับยังไง ยังไงจะตีถูกไหมเนี่ยจะตีถูกไหมเนี่ยจะตีถูกไหมโอเคถูกอยู่ โอเคจะตายเอาจะตายเอาเฮ้ยผมจะตายแล้วโอเค ยังทันอยู่ ยังทันอยู่วะยังทันอยู่บอกว่ายังทันอยู่ยังทันอยู่ ยังทันอยู่โอเคโอ้ยจะตายเอาจะตายจะตายแล้วกิน Golden Apple ครับผม Golden Apple Golden Apple ช่วยชีวิตโอเค โอเคโอเคทำไมตัวนี้โหดบ้าตัวนี้โหดโหดโหดสุดๆกระโดดถีบอ้าวอ้าวไปไหนแล้วโอเคโอเคครับผม ตายไป อ้าวสามตัวเองเหรอ ทำไมได้ Nether Star มา3อันเอง มันได้4ดิ แล้วค่อยไปหาข้างนอกครับเผื่อมันยังหลงเหลือ โอเค ต่อมาก็ตัวต่อไปเลยครับผมอย่ารีรอและอย่า รอรีโอเค เพิ่ม โอเค อ๋อถ้าตีตอนนี้มันจะสะท้อนแบบกระเด็นกลับใช่ไหม มา เดี๋ยวกิน Golden Apple ก่อน Golden Apple โอเคมันจะท้าใครไปดูท้ายคลิปครับผม เอ้าแล้วดาบจะทิ้งทำไม โอ้ดาบโหดนะเนี่ยดาบโหดกระโดดทีบกระโดดทีบ กระโดดทีบกระโดดทีบกระโดดทีบ โอเคโอเคมันหายไปไหนแล้ว โอ้ผมก็มึนกันแน่ๆโอเค โอเคโอเคตีรัวๆครับงานนี้ตีรัวๆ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 ครับผม อ้าว โอเคตายไปอีกหนึ่ง เสกตัวต่อไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องไปรอช้าอยู่ครับ โอเค กิน Golden Apple รอโอเค5ตัวที่5 ตัวนี้เสร็จแล้ว อุ้ยระเบิดแรงว่ะว่าทำไมผมเลือดลดเกือบจะตายอ่ะ โอเคโอเค โอเคอยู่ ทำไมมันไม่ติดสถานะ slow อะไรวะ แปลกใจเฮ้ยจะตายจะตายจะตายรัวๆครับตอนนี้รัวๆครับผม โอเค ตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปเลยแล้วกัน ไม่เอา skeleton ไม่เอาซอมบี้ ปึ๊บ กิน Golden Apple ก่อน โอเคแล้วก็ออกมาห่างครับผมก่อนที่มันจะระเบิดตุ้มเราก็จะเกิดเป็นโกโก้คันอะไรแบบนี้ มานี่มานี่ มานี่มานี่เบาเสียงนิด เฮ้ย เบาเสียง โอเค โอ้ก็ไม่ค่อยยากนี่แต่ Golden Apple ผมหมดผมก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้น้อยนะโอเค ปึ๊บโอเค เฮ้ยลืมไปเดี๋ยวมันระเบิดทั้งคู่เลย อุ้ยตายแน่เลยผมตายแน่เลยผมคิดว่างานนี้ผมตายอันนี้ผมตายโอเคยังไม่ตายวะ ยังไม่ตายโอ้โหโอ้โหรอดได้ไง ยังอยู่อีกยังอยู่อีกยังรอดได้อีก ตัวนี้สักตัววะที่ยังได้อยู่ ยังได้ตัวนี้สักตัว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 ก่อนตาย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 โอเคได้อยู่โอเค ตอนนี้ Golden Apple หมดแล้วนะครับผมก็ มีโอกาสตายสูงมาก เราต้องอยู่ห่างๆโอเค ได้อยู่แล้วก็จะมาเสก อีกตัวหนึ่งสงสัยว่าตัวนี้มันจะไม่รอดแล้วเพราะว่าเกาะผมพังไงเกาะทอง แน่เลยเกาะทองแตกแล้วโอเคโอ้โหแตกทั้งเกาะแตกทั้งหมวกต่อไปก็คงจะเป็นเกาะโซ่โอเค ชิบหายแล้วไง โอเคโอเคโอเคได้อยู่ครับผม มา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  มามามาโอเค โอ้โหจะยิงมาแบบคอมโบนะ
จะยิงกันแบบคอมโบนะ โห โห
ชิบหายแล้ว ชิหาย ชิหาย เอายิง ฟันไม่โดน ฟันไม่โดน อุ้ยตาย ผมตาย เย็ดโด ตายอะ
โอเค ก็ตอนนี้ผมได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องตามไปเก็บ Nether Star ด้วยครับ ย้อนไปเก็บ โอเค
ต้องหล่นอยู่ข้างๆบ้างเลย
เดี๋ยวจะต้องใช้ยาก่อน ยา
ตีเร็วด้วย เออ เอามาให้หมดเลย เอามาให้หมด มีอะไรเอามาให้หมด ซอย ซอย ซ้าย ซอย ซ้าย ซอย โอเค
Nether Star เหรอ เอา มันขึ้นไม่ได้ โอเค ผมว่าก็น่าจะมีแค่นี้แล้วนะ แค่นี้แหละ โอเค ขุดลงไปกัน โอเค แล้วก็ปรับเป็น Survival โอเค โอ้ย ตัวอะไรยิง มา เจอหมัดไซตามะหน่อย หมัดไซตามะ รู้จักปะ หมัดไซตามะเนี่ย หมัดไซตามะ ผมได้มาทั้งหมด 8 อันนะครับ ผมก็แปลว่าผมฆ่าได้ 9 ตัว โอเค 9 ตัว 9 ตัว 9 ตัวนะครับผม โอเค ก็คนที่ผมจะท้าต่อก็ขึ้นดังนี้เลยนะครับผม โอเค ขึ้นหรือยัง ขึ้นหรือยัง หรือว่ายัง หรือว่ายัง ขึ้นยัง ขึ้นยัง ขึ้นแล้วไอ้บ้าเอ้ย ไป โอเค จบคลิปเป็นแค่นี้ สวัสดีครับ